ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดชลบุรีครับ
Okay. Okay.
วัดจิตภาวันตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เรียกได้ว่าเลยมาทางตะวันออกจากเมืองพัทยามาหน่อย พระวชิระโพธิวิเทศด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดไทยเชตวันมหาวิหารอินเดีย รักษาการเจ้าวาดวัดจิตภาวันได้เปรียบเทียบระหว่างเมืองพัทยาและวัดจิตภาวันอำเภอบางละมุงได้อย่างน่าสนใจครับ
ถ้าพูดถึงพัทยาเนี่ยก็ มองเห็นภาพที่เป็นโลกิยะ นะโลกิยะคือเรื่องของชาวโลกนะมีหลายที่หลายแห่งที่ญาติโยมไปกันไม่ว่าจะเป็นชายหาดว่าจะเป็น นะที่ต่างๆแหล่งท่องเที่ยวซึ่งซึ่งทั่วโลกมากันแต่ส่วนที่เป็นทางธรรม นะ ยังไม่มีชัดเจนนะ
วัดจิตภาวันจึงกลายเป็นโลกุตรธรรมโดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศิษยานุศิษย์ร่วมกันรำลึก ยี่สิบ ปีการมรณภาพของพระเทพกิตติปัญญาคุณหรือหลวงพ่อกิตติวุฒโธผู้ก่อตั้งจิตภาวันวิทยาลัย ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เหล่าศิษยานุศิษย์นะครับซึ่งเคยศึกษาปริยัติธรรมที่ที่นี่นะครับก็ร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับแล้วก็ ญาติธรรมหลายแหล่ก็มาร่วมแสดงมุทิตาจิตของหลวงพ่อนะครับครบรอบ ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีความคิดริเริ่มที่จะฟื้นฟู โบสถ์อมฤตนี่นะนี่แหละครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อกิติวุฒโธครับ เตรียมบูรณะอุโบสถร้างกลางทะเลให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมะครับ